คนงบน้อย
อ่า มาเป็นคู่เลย
งบ
Rockstar
งบน้อย งบน้อยนิดนึง งบน้อยนิดนึงนะคะ
โอ้โหนี่ Rockstar เลยนะฮะนี่ นี่ Rockstar โอ้ไมค์ก็สวยอ่ะ นะ
ทดสอบอ่า
ว่า ทำไมไมค์เดี๋ยวนะ
แต่แต่เอาอันนี้ไม้หนูนะ อันนี้ไม้ไม้พ่อค้า
เป็นเป็นไมค์สาย
จะใส่ไม้ลอยหรือไม้จะใส่ไม้ลอยหรือไม้สายก็ได้
ไมค์สายก็ได้
จะใส่ไม้ลอยหรือไม้สายก็ได้
อ่าฮะ นี่ฮะ Rockstar นะฮะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดูนะ อันนี้มาเป็นคู่ใช่ไหม
มาเป็นคู่
อ่า เดี๋ยวผมให้ดูบอร์ดข้างหลังนะ เดี๋ยวเราคุยกันไปด้วยเนาะ ดูบอร์ดข้างหลังกันไปด้วย อ่ะ อ่ะ มีใครดูอะไรป่ะ อ่ะ นี่ อ่ะต่อ นี่นะฮะ อันนี้คือมี power ในตัว
มี power ในตัวมีดอกสองดอก
อันนี้ให้คู่เลย
คู่เลย
นี่นี่ต่ออย่างนี้
เก้าร้อยเก้าสิบเองนะ
ฮะ ชุดนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบแต่ไม่มีไม้นะ
อ่า
ไม่มีไม้นะไม่มีไม้แต่หนูเอาไม้มาต่อให้ดูว่า
ไม่มีไมค์ลอยแถม อันนี้คือไมค์เรามาต่อให้ดูเฉยๆ
ใช
นี่นะไมค์สาย
่ว่าในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ย เฮ้ย ไม้ยังโคตรดังร้องคาราโอเกะได้เลยอ่ะ
อ่า นะฮะ
สวัสดีค่ะ
เสียงเพลงนะ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาเสียงไปด้วยสักหน่อยนะ มีเบส
ได้ค่ะ
เสียงแหลมนะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะได้เทสไปด้วย อ่ะ เอาเลยครับ นี่นะ
สวัสดีค่ะนะคะเนี่ยร้องคาราโอเกะราคาย่อมเยาวบลูทูธได้แฟลชไดรฟ์ได้ต่อคอมได้นะคะ
มีไฟด้วย เก้าร้อยเก้าสิบบาท
สวัสดีค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
บาท
โอ้โห ต่อบลูทูธได้ด้วย
ต่อบลูทูธได้บลูทูธได้โหมดปัจจุบันเลยค่ะ ไมค์ พี อาร์ ไอ ก็มีอ่ะ ไมค์ พี อาร์ ไอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ร้านอาหารไปเรียกลูกค้า เปิดเพลงคอคอได้หมดเลยนะคะ
โอ้ เสียงชัดเนาะ โอ้ แล้วนี่ไมค์ตัวเท่าไหร่เนี่ย ไมค์เงี้ย
อันนี้ไม่พ่อค้าเขาพันพันกว่าบาท
พันกว่าบาท อืม
พ่อค้าเขาชอบสีจี๊ดจ๊าดนะ
นะ ไมค์ลอยนะ เสียงดีนะ
ไม่สายไม่สาย
เอ้ยไม่ใช่ไมค์สาย ไม่ใช่ไมค์ลอย ไอ้บอกเขาบอก ชุดนี้ไม่มีไมค์นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วจะอยู่เก้าอย่างที่หนูบอก
โอ้โห
ใส่ที่แขวนได้
ใส่ขาลอยได้ด้วย
อ่า สองอันซ้ายขวา ยงยงสายไปเลย
อ่า
แต่หนูให้ดูว่าปกติอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะเสียงไมค์ไม่ได้ชัดอย่างนี้หรอกแต่เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะเนี่ยราคาเนี้ย ซึ่งซึ่งใช้ไมค์ได้ร้องคาราโอเกะเพราะแน่นอนเลยนะคะจับต้องได้เลยนะคะ
โอ้ เสียงไมค์ชัดมากนะฮะ
ชัดค่ะ
โอ้โห เสียงเสียงเสียงลำโพงก็โอเคนะ
โอเค
แล้วก็แยกแยกได้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซ้ายขวาได้เลย
อันนี้สำหรับคนที่เขาใช้ใช้ไฟ เขาบางคนเขาก็จะไม่ใช้แบต
แต่แต่ไม่มีแบตนะ
ไม่มีแบต
อันนี้ต้องเสียบไฟเลยนะ
ใช่ค่ะ
มีอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อย
มีค่ะทุกอย่างให้ค่ะ
เนี่ยสายไฟนะฮะ
ปิดไฟได้นะ ใครไม่ชอบไฟลุกลับลุกลับปิดได้
อ๋อ ปิดไฟข้างหน้า
ค่ะ
อ่า ปิดไฟได้ ดูลำโพงนะเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นนะฮะ พร้อมส่ง
ของส่ง
มีกล่องเรียบร้อย
มีกล่องกล่องใหม่ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวใหม่หมดเลย
อ่า
บอกว่าร้องได้ยังไงก็ได้
โอ้โห ปีใหม่นี้นะฮะ
ต่อทีวี ต่อคอมร้องได้เลยค่ะ
นะ
งบน้อยเสียงดีค่ะพี่
น่ารักเนาะ น่ารักมาก
งบน้อยนะ
ต่อทีวีได้เลย
ใช
ทำเป็นลำโพง่ทีวีได้ด้วย
ใช่ บลูทูธก็ได้
อะ
บลูทูธได้
ไปด้วย โอ้ นี่นะฮะ
ใช่ ไมค์ พี อาร์ ไอ ได้เมื่อกี้ลองทำแล้ว พี่วิทย์พี่วิทย์พี่วิทย์เอานี้ค่ะพี่ มันเกะกะ
ไปไปดูตัวอื่นต่อนะตัวนี้
นะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะขอบอกนะ
เก้าร้อยเก้าสิบอ่ะขยับขึ้นไปนิดนึงบางคนบอกว่า
อ่ะ
ฉันชอบแบบมีไมค์ลอยว่ะเอ๋ มีแบตเตอรี่ด้วยมาตรงนี้นะคะ
อ่ะ อ่ะ อ๋อ นี่เราจะทำโพเดียมนี้เป็นโพเดียมเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ โชว์ของเลยใช่ป่ะ
ไปโชว์ของหน่อย
อ่ะ โอเคนะ อยู่ตรงนี้เลย
ก็เผื่อคนงบน้อยไงเราก็จัดเป็นคนงบน้อยมั่ง
นะ อ่า นี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ ไมค์ลอยสองตัวเลยเหรอ
ไมค์ลอยสองตัวนี้ให้ไมค์ลอยสองตัวนะคะ
โอ้โห นี่เราทำเป็นโพเดียมแบบ
แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีสายสะพายนะ
ขายสินค้าเลยนะ อันนี้นะ
อ่า พี่จะใส่สายสะพายได้นะ
อ่า ฮะ เดี๋ยวลองเสียงให้ฟังนะฮะ
อาจารย์แป๊บหนึ่ง พี่วิทย์ขอหน่อย
ตัวนี้แบตหมดจ้ะยังไม่ได้ชาร์จไว้
แบตหมด อ่ะตอนนี้พี่วิทย์เตรียมตัวสายอีกหน่อยฉันหน่อย
อ่า นี่นะ เราให้ดูเลยนะ มีเยอะนะฮะ มีใครมาเลือกดูได้นะ
งบน้อย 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 งบน้อย
อ่า
งบน้อย
โอเค เอาคลิปนี้เป็นของคนงบน้อยก่อนแล้วกันนะ
งบน้อยนะคะ งบน้อย
เมื่อกี้ เก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ อันนี้ พันสามร้อยเก้าสิบ เอง
พันสามเก้าสิบนะคะ
Bluetooth mode.
มีไมค์ลอยหนึ่งตัวนะคะ
เสียงดีๆ นี่ เดี๋ยวให้เราฟังลองฟังเสียงด้วยนะฮะ
ให้ลองฟังเสียง แค่ฟังเสียงก็โอเคแล้ว อ่าบูบลูทูธทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะ คะ
Play by U S B drive.
ว้า มีไมค์ลอยให้ด้วยนะ
ยังหาไม้ไม่เจอนะคะพี่ หนูเอาไม้สายรองให้ก่อนนะ
เอาไมค์สายรองก่อนนะ
อ่า ไม้ลอยมีมีมีแถม
มีไมค์ลอยแถมนะฮะ
แถมในกล่องมีแถมให้หนึ่งตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบ ทดสอบ อันนี้มีแบตนะคะ มีแบตเตอรี่
โอ้โห
มีแบตเตอรี่พกพาไปไหนมาไหนได้ มีหูลาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะ ใครงบน้อย พันสามเก้าสิบ มีไมลอย แต่แม่ค้าหาไม่เจอไปไว้ตรงไหน
เนาะ
แต่เน้นเรามีกล่องใหม่ให้ลูกค้านะคะ
เป็นเป็นแม่แม่ค้าขายของก็ได้เนาะ
ใช่เป็นแม่ค้าขายของก็ได้อะไรได้หมดเลยคาราโอเกะ
หรือจะเป็น หรือจะเป็นคน คนพิการหรืออะไรเอาไปเล่นเอาดนตรีนั้นได้เนาะเปิดหมวกเปิดอะไรเนาะสบายสบายนะ นี่นะฮะ งบน้อยๆนะพันสามร้อยกว่าบาทเองอะ เมื่อกี้เก้าร้อยเก้าสิบสองตัวอันนี้ตัวเดียว
ใช่จ้ะ
มีล้อลาก
ตัวนี้มีแบต
มีแบตด้วยอ๋อตัวเมื่อกี้ไม่มีแบต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ได้เป็นคู่
ค่ะ
นะสำหรับฟังที่บ้านนะฮะทำเป็นลำโพงทีวีได้หมดเลย
เป็นทีวีได้ต่อต่อต่อได้หมดเลยนะคะเอาพี่สไปกลับกลับกลับแล้วนะสไปกลับแล้วนะคะ
เนาะ โอ้โห นะ อ่ะใครเอ่ยอ๋อสไปซ์มาอีกแล้ว
สไปค่ะสไปค่ะ
นั่นไงเขาไปถ่ายคลิปกันมาไงเห็นป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ฮะทีมงานนะฮะสไปซ์สไลเดอร์ นะไปติดตามช่องเขาด้วยนะฮะเพราะของเขาสิบล้านแล้ว ต้องเราจะโฆษณาให้เขาทำไมเนี่ย <laughs> เขาน่าจะมาโฆษณาให้เราหน่อยนะ เราเพิ่งสองแสนเองนะ <laughs> เนาะไม่เป็นไรฮะนะคนทำแต่ทีมงานเขาเยอะเนาะเพิ่งเคยเห็นนะฮะเนี่ยมาทีมงานเขาแต่งตัว
เอ้ยแต่ตัวจริงเขาหลอกกว่าในคลิปนะ
เขาแต่งตัวธรรมดามากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เนาะสบายๆเนาะ อ่าไม่เป็นไรเรา เป็นโหมดเครื่องเสียงนะโหมดเครื่องเสียงสบายๆนะ
นะคะ อ่ะอันนี้งบน้อยนะ งบน้อย
ฮะ
อ่ะงบน้อยอีกอันหนึ่ง
ลูกๆชอบดูแน่เลยใช่ไหม
ชอบ
นะติดเลยแหละเด็กๆเนี่ยช่อบกันมากสไปซ์อ่ะ
ใช พอพอพอหนูบอกว่าเฮ้ยหนูวันนี้แม่เจอสไปซ์มา
ผม เนาะเมื่อกี้น่าไปถ่ายรูปเขาเนาะให้ลูกให้ดูเนาะแหมอ่าดูนี่งบน้อยอีกนะฮะนี่
ใช่